สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มา สรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะครับ ขอบคุณเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือในขณะนี้ครับถ้าใครสนใจก็สามารถแอดดีไลน์ได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเคมาเริ่มต้นกันนะครับสำหรับเรื่องแรก ก็เป็นเรื่องราวของฟุตบอลโกปาอเมริกานะครับนัดชิง ได้แชมป์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งผลออกมาก็คืออาร์เจนตินาครับเอาชนะบราซิลได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ด้วยกันนะครับ คนทำประตูเนี่ยมาจากอังเคิลดิมาเรียนะฮะที่หลุดเดี่ยวเข้าไปแล้วก็ กระดกบอลข้ามเอเดอร์สันเข้าไปนะฮะก็เป็นประตูเดียว ในเกมนี้นะครับซึ่งเฟร็ดของเราเนี่ยก็ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงด้วยครับแล้วก็โดนเปลี่ยนตัวกันออกไปในช่วงครึ่งหลังนะฮะ ระบบการเล่นของบราซิลเนี่ยก็ชุดเก่งเหมือนเดิมนะครับก็มี ริชาร์ลิซอนเนมาร์เอเวอร์ตันนะครับ ลูคัสปาเกสตานะครับคาเซมิโร่นะครับแล้วก็เฟร็ดเนี่ยที่เป็นกองกลางตัวหลักนะครับส่วนแนวรับเนี่ยก็มีพวกซิลวาพวกมาควินยอสดานิโลนะครับโรดี้นะฮะประมาณนี้นะนี่คือ line up ของบราซิลนะฮะก็รวมเฟร็ดเราด้วยนะครับก็ยังอกหักอยู่นะครับสำหรับเฟร็ดนะยังเป็นพระรองเหมือนเดิมแฟนบอลก็ไปแซวกันอยู่นะครับแต่ว่า เข้าใจแหละนะครับคือเจ้าตัวก็ทำเต็มที่แล้วนะครับสำหรับเฟร็ดเนาะนะฮะ นี่คือเรื่องราวของทีมชาติเรื่องแรกนะครับเนี่ยภาพบรรยากาศเมสซี่ก็ได้ชูถ้วยนัดชิงนะครับนะ ได้แชมป์ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เกมทีมชาติอีกคู่หนึ่งที่น่าติดตามครับสำหรับคืนนี้นะฮะเวลาตีสองนะครับเป็นคู่ที่ แฟนบอลน่าจะมีการรับชมกันค่อนข้างเยอะมากๆนะครับเพราะว่าเป็นนัดชิงที่แบบรอคอยมานานนะครับแล้วก็เป็นทีมชาติที่ทีมชาติใหญ่เจอทีมชาติใหญ่อะนะฮะก็คืออิตาลีพบกับทีมชาติอังกฤษนะครับ ก็จะมีการเปิดศึกในคืนนี้ฮะเวลาตีสองนะครับ ซึ่งเรื่องของการคาดการณ์ตัวจริงเนี่ยนะฮะ ว่ากันว่าเกเรต เซาเกตน่าจะมาระบบเดิมนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแล้วก็ตัวริมเส้นน่าจะใช้ซาก้าเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีแฮร์รี่เคนมีเมาส์มีสเตอร์ริงนะครับ มิดฟิลด์คู่กลางก็น่าจะเหมือนเดิมหมดเลยนะครับ line up ชุดเดิมอ่ะพูดกันง่ายๆนะครับไม่น่าจะมีปรับนะฮะ ก็ถึงแม้ว่าจะมีแฟนผีเรียกร้องให้เจดอนซานโชลงแต่ว่าดูทรงแล้วเนี่ยก็น่าจะยากพอสมควรนะครับเพราะว่าตัวเลือกก็เยอะด้วยตำแหน่งเดียวกันกับซานโชนั่นแหละนะฮะก็น่าจะเป็นซาก้ากันไปที่เป็นตัวเลือกแรก ของทางเกเรต เซาเกตนะครับในคืนนี้นะนะฮะก็อย่าพลาดชมนะครับเวลาตีสองตรงนะฮะโปรแกรมน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับ โอเคนะครับ ทีนี้เรื่องราวของบรูโน่กันหน่อยนะฮะ บรูโน่เนี่ยก็ตอนนี้ได้มีการฝึกซ้อมด้วยตัวเองแล้วนะครับ ก็มีการฝึกซ้อมในส่วนหลังบ้านนะฮะ ซึ่งก็เชื่อกันว่านักเตะหลายคนแหละก็มีการทำแบบนี้นะครับ ก่อนหน้านั้นเนาะนะฮะ นักเตะหลายๆคนที่เสร็จสิ้นภารกิจทีมชาติก็มีการเข้ายิมละ แล้วก็บวกกับพักร้อนไปในตัวด้วยนะครับ คือนักเตะเหล่านี้ ที่ไปรับใช้ทีมชาติเนี่ย เขาจะมีเวลาพักเพิ่มนะครับ ก็อยู่ที่นักเตะ บางบุคคลนั่นแหละนะครับ หรือว่าแล้วแต่บุคคลนะนะบางคนก็พักไปเลยนะครับ พักยาวๆไปเลย แล้วก็คอยกลับมาซ้อม แต่ว่าบรูโน่เนี่ยจะพักไปด้วย แล้วก็มีการลงฝึกซ้อมเรียกสภาพร่างกายไปด้วยนะครับ ก่อนเกมช่วง pre-season นะครับ ซึ่งน่าจะกลับมาในช่วงท้ายๆช่วง pre-season นั่นแหละนะครับ ช่วงนี้ก็พักไปก่อนนะครับเนี่ยภาพในโซเชียลของบรูโน่เองนะครับ ก็มีการเตรียมความพร้อมแล้วนะครับ ฟิตดีจริงๆนะสำหรับบรูโน่นะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เรามาดู เรื่องราวของมาริโอ โรคาเทลลี่กันหน่อยนะครับมิดฟิลด์ตัวเก่งของทีมชาติอิตาลีแล้วก็ของซาซูโอโรนะครับ ซึ่งว่ากันว่ามิดฟิลด์รายเนี่ยเป็นเป้าหมายของแมนยูด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงโรคาเทลลี่กันนะครับ โรคาเทลลี่อาจจะมาเป็นคำตอบในตำแหน่ง มิดฟิลด์ตัวกลางของแมนยูก็ได้นะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าเราไม่มีความลับอยู่แล้วว่าแมนยูเนี่ยต้องการมิดฟิลด์ตัวกลางรายใหม่นะฮะที่ผ่านมาเราได้ยินข่าวแมนยูเชื่อมโยงกับดิแคนไรท์ แล้วก็ทางเอดูอาโดคามาวินกานะครับคามาวินกาเนี่ยข่าวล่าสุดเลยนะฮะ แล้วก็ยังมีอีกหลายคนอย่างคาวินฟิลิปบ้างวิลฟริดเอดีดีบ้างนะครับเยอะแยะมากมาย แล้วก็ โลคาเทลลี่ในช่วงบอลยูโรก็มีข่าวมาอยู่บ้างในช่วงหลายวันที่ผ่านมานะครับ นี่คือความชัดเจนที่แมนยูต้องการจริงๆ แต่ว่าจะเป็นใครก็ต้องรอติดตามกัน แต่ก็เชื่อกันว่าโรคาเทลลี่น่าจะอยู่ในสายตา ของแมนยูเหมือนกันนะครับ ซึ่งโปรไฟล์ของโรคาเทลลี่น่าจะเป็นโปรไฟล์ที่เหมาะสมสำหรับแมนยูด้วยนะฮะ โรคาเทลลี่ครับเป็นนักเตะ มีความหลากหลายนะครับ มีความหลากหลายในตำแหน่งพื้นที่ตัวตรงกลางนะครับ มิดฟิลด์ตัวตรงกลางนั่นแหละนะครับ เล่นได้เป็นหลายบทบาทแล้วกันนะฮะ ต้องพูดอย่างนี้นะครับ ซึ่งเป็นมิดฟิลด์ตัวรับก็ได้ มิดฟิลด์ตัวตรงกลางก็ได้นะครับ ในระบบการเล่นเนี่ย เขายืนเป็นผู้เล่นหมายเลขแปดนะครับ ในระบบ สี่ สาม สาม นะฮะ ในทีมชาติอิตาลีของโรเบโต มันชินีนะครับ เป็นแผนโปรดของมันชินีอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นผู้เล่นหมายเลขแปดกันไปนะครับ แต่ว่าในระบบการเล่นของสโมสรเนี่ยที่โรคาเทลลี่ลงเล่นเนี่ยก็จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ซึ่งในต้นสังกัดของเจ้าตัวเนี่ยจะมีความคล้ายกับระบบของโอเลกุนาโซชาที่ Manchester United นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าแมนยูดึงเข้ามาเนี่ยนะฮะสมมตินะถ้าดึงเข้ามาก็ ระบบเนี้ยเป็นระบบที่โรคาเทลลี่ถนัดอยู่แล้วนะครับ สี่ สาม สี่ สอง สาม หนึ่งเนี่ยเล่นได้นะฮะเป็นปกตินะครับซึ่งโลคาเทลลี่วัย ยี่สิบสาม ปีครับย้ายมาซาซูโอโรในปี สองพันสิบเก้า นะครับแล้วก็โชว์ผลงานโดดเด่นขึ้นมาแบบเรื่อยๆนะฮะย้ายมาแบบถาวรนะครับนะแล้วความสามารถของเขาเนี่ยนะครับจะโดดเด่นในเรื่องของตอนที่ ทั้งมีบอลแล้วก็ตอนที่ทั้งไม่มีบอลนะครับมันเป็นจุดเด่นของเจ้าตัวเลยนะครับทำให้เป็นหนึ่งเหตุผลที่แฟนบอลเนี่ยชอบที่จะดูฟอร์มการเล่นของเขาเป็นอย่างยิ่งนะครับในช่วงหลังๆมานี้ฮะเป็นนักเตะที่โดดเด่นในเรื่องแบบนี้จริงๆนะครับนอกจากนี้ครับเขายังมีความแข็งแกร่งในการดวลเอาชนะทั้งบนพื้นนะครับแล้วก็ลูกกลางอากาศที่โดดเด่นอีกด้วยนะครับนี่คือผู้เล่นที่โดดเด่นทั้ง พื้นราบแล้วก็ลูกกลางอากาศนะครับซึ่งเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องการเลยนะครับผู้เล่นแบบนี้ฮะที่สถิติส่วนใหญ่ของโรคาเทลลี่เนี่ยเป็นนักเตะที่ เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยในช่วงซีซั่นที่เพิ่งจบไปเนี่ยยี่สิบเก้าเกมนะครับ มิดฟิลด์ตัวกลางปกติเนี่ยเล่นไปห้าเกมก็ชัดเจนอยู่ว่าเขาเป็นมิดฟิลด์เชิงรับหรืออาจจะเรียกว่าหลังๆเนี่ยบางคนอาจจะมองว่าเป็น box to box ก็ได้ถ้าเล่นในแบบเวอร์ชั่นของทีมชาติอิตาลีที่เราได้เห็นกันนั่นแหละนะฮะแล้วก็ถ้าถามว่าถ้ามาในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยนักเตะอิตาลีเนี่ยเรามีประสบการณ์อยู่แล้วนะซื้อมายังพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วก็ยิ่งแมนยูเนี่ยซื้อนักเตะสัญชาติอิตาลีมาเนี่ยมักจะไม่ประสบความสำเร็จนะครับ โรคาเทลลี่จะมีปัญหาไหมนะครับว่ากันว่าในระบบของเซอร์บี้ในช่วงซีซั่นที่เพิ่งจบไปเนี่ยของซาซูโอโรที่เป็นกุนซือของซาซูโอโรนะ เขาจะมีระบบการเล่นที่ใช้พละกำลังค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็นักเตะแต่ละรายเนี่ยต้องแบบวิ่งแบบสู้ฟัดเลยนะครับมีการ press อยู่บ่อยครั้งนะครับนั่นคือต้องใช้พละกำลังมากมายแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องของการปรับตัวของโรคาเทลลี่เนี่ยน่าจะไม่ต้องมีปัญหาอะไรมากมายด้วยระบบการเล่นที่โรคาเทลลี่เคยสัมผัสมาก็คือต้องใช้พละกำลังค่อนข้างเยอะใช้พลังงานค่อนข้างเยอะเนี่ยน่าจะเข้ากับระบบการเล่นของในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ไม่ยากนะครับเพราะว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยเราทราบกันดีว่าแข็งแกร่งพละกำลังค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เรื่องของการเข้าหนักเข้าปะทะกัน ห้าสิบ ห้าสิบ เนี่ยมันต้องมีแน่นอนนะฮะซึ่งแน่นอนครับว่าต้องปรับตัวอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็คงไม่ใช่การปรับตัวที่ใช้เวลานานสักเท่าไหร่นะครับซึ่งนอกจากโรคาเดลลี่จะมีจุดเด่นในเรื่องของการเล่นเกมรับแล้วใช่ไหมครับ การผ่านบอลขึ้นหน้าการผ่านบอลสำเร็จการจ่ายบอลเนี่ยก็ถือว่าโดดเด่นไม่แพ้กันเหมือนกันนะครับซึ่งเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับแมนยูเนี่ยนะฮะมักจะมีความครึ่งๆกลางเกี่ยวกับมิดฟิลด์ตัวกลางในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับแม็กโทมิเนกับเฟสเนี่ยนะครับถือว่าเป็นกองกลางตัวกลางของแมนยูที่ดีในระดับหนึ่งนะฮะแต่ว่าเรื่องของการที่จะไปสร้างสรรค์เกมนะครับช่วยเรื่องของเกมรุกเนี่ยยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นโรคาเทลลี่เนี่ยที่ อาจจะมองว่าคล้ายๆกับเฟสกับแม็กโทมิเนเนี่ยก็อาจจะมาเพิ่มเติมเรื่องของเกมรุกก็ได้โรคาเทลลี่น่าจะโดดเด่นเกมรุกหรือว่าการสร้างสรรค์การผ่านบอลขึ้นหน้าโดดเด่นกว่าแม็กโทมิเนแล้วก็เฟสนะฮะ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ เรื่องของการคาดหวังว่าจะเอาโลคาเทลลี่ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางเนี่ยนะฮะมากดสกอร์กระหน่ำกระจายเนี่ยก็คงไม่ใช่แบบนั้นนะครับตามสถิติที่ออกมาเนี่ยโลคาเทลลี่ในช่วงซีซั่นที่เพิ่งจบไปเนี่ยเขากดไปเพียงแค่สี่ประตูแล้วก็สามแอสซิสต์เท่านั้นนะครับซึ่งมันก็บ่งบอกอย่างชัดเจนว่าอาจจะไม่ใช่มิดฟิลด์ที่ แอสซิสต์นะฮะจอมแอสซิสต์เท่ากับบรูโน่ไม่ใช่มิดฟิลด์ที่ประเภทที่ กดสกอร์ได้มากมายเหมือนกับบรูโน่แต่ว่าเขาจะเป็นมิดฟิลด์ที่เป็นแบบพวกปิดทองหลังพระซะมากกว่าช่วยในเรื่องของการสร้างสรรค์เกมซะมากกว่าเป็นตัวแบบว่าสนับสนุน support มากกว่านะครับนี่คือเรื่องราวของโมเดลโลคาเทลลี่ที่น่าสนใจครับอาจจะช่วยส่งเสริม Manchester United ก็ได้ถ้าเกิด Manchester United เนี่ยดึงเข้ามาแต่ว่าต้องวงเล็บก่อนนะครับว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับเพราะว่าโลคาเทลลี่ข่าวล่าสุดก็ไปมีข่าวเชื่อมโยงกับหลายๆทีมในอังกฤษโดยเฉพาะอาร์เซนอลครับเพิ่งมีข่าวเองแล้วก็มีข่าวกับยูเวนตุสด้วยนะฮะรวมทั้งอีกหลายๆทีมนะครับที่กำลังจับตาดูสถานการณ์ของทางโลคาเทลลี่อยู่นะครับ นี่คือข้อมูลที่น่าสนใจของมาเดลโลคาเทลลี่ครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นักเตะรายนี้น่าสนใจหรือเปล่านะครับแมนยูควรหันไปให้ความสนใจไหมก็คอมเมนต์กันเข้ามานะ ส่วนเรื่องราวอื่นๆนะครับมีข้อมูลที่น่าสนใจจาก เอ็ม อี เอ็น กันหน่อยนะครับมีหลายข้อมูลด้วยกันนะครับ เอ็ม อี เอ็น เนี่ยก็เปิดให้มีการเข้าไปถามนักข่าวในสังกัดของ เอ็ม อี เอ็น นี่แหละหรือว่าสื่อท้องถิ่นนั่นแหละนะฮะซึ่งก็มีคนถามไปในเรื่องของป็อกบา วารานแล้วก็คามาวิงก้านะครับ ซึ่งนักข่าวของ เอ็ม อี เอ็น เนี่ยก็ตอบว่า ป็อกบาเนี่ยมันเป็นสถานการณ์ปกติอยู่แล้วนะครับนักเตะก็มักจะมีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมแต่ละซัมเมอร์นะครับสัญญาก็ไม่คืบหน้าด้วยมันเป็นเรื่องราวที่แบบปกติมากๆนะครับ ส่วนในรายของ วารานเนี่ยเราชัดเจนอยู่ว่าแมนยูเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็มีความเป็นไปได้คามาวินก้าก็เช่นเดียวกันแต่ว่าคามาวินก้าเนี่ยในมุมมองของ เอ็ม อี เอ็น เนี่ยเขามองว่าไม่ใช่ตัวเลือกแรกนะครับซึ่งดูแล้วเนี่ยแมนยูมีกองกลางตัวกลางเยอะ จนเกินพอแล้วนะครับนั่นคือมุมมองของ เอ็ม อี เอ็น เท่านั้นนะแต่ว่าบางสื่อก็มองว่าแมนยูต้องการเสริมไงก็แล้วแต่มุมมองแล้วก็แล้วแต่บทวิเคราะห์ของแต่ละสื่อนั่นเองนะครับ ส่วนของตัวเซเบ้นะครับมีโอกาสไหมที่ตัวเซเบ้จะมีโอกาสมากขึ้นในช่วงซีซั่นหน้านะครับซึ่ง ทางนักข่าวของ เอ็ม อี เอ็น เนี่ยก็รู้สึกแปลกใจเหมือนกันว่าทำไมตัวเซเบ้เนี่ยไม่ค่อยได้รับโอกาสเท่าที่ควรในช่วงซีซั่นที่เพิ่งจบไปนะครับซึ่งมันก็ แปลกอยู่เหมือนกันในการทำทีมของโอเล่เพราะว่านักเตะบางคนเนี่ยเล่นไม่ดีก็ได้ลงเล่นต่อนักเตะบางคนที่เล่นดีก็กลับไปนั่งมันก็มีหลายๆเกมที่แปลกประหลาดเหมือนกันนะครับซึ่งตัวเซเบ้เนี่ยมีความชัดเจนก็คืออาจจะไปแบบยืมตัวในช่วงซีซั่นหน้านะครับสำหรับสถานการณ์ที่ตอนนี้ก็ว่ากันว่าจะมีแนวรับรายใหม่เข้ามา แต่ในช่วง pre-season เนี่ยเขาจะได้รับการพิสูจน์ตัวเองก่อนนะครับ เพราะว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์ติดทีมชาติอยู่นะครับ ก็ต้องพักเพิ่มเติมแหละพูดง่ายๆลินเลิฟพักเพิ่มเติมนะฮะ แล้วก็ในส่วนของเอริกบายี่นะครับ ก็ต้องไปโอลิมปิกอีกนะครับ เพราะฉะนั้นแนวรับตัวกลางเนี่ยตัวเลือกมันไม่พอในช่วง pre-season ทางตวนเซเบ้ก็น่าจะได้รับโอกาสไปแบบเต็มๆในเรื่องของการพิสูจน์ตัวเองด้วยครับ ก็ รอดูกันว่า เขาจะพิสูจน์ตัวเองได้ไหมนะครับ ถ้าพิสูจน์ตัวเองในช่วง pre-season ไม่ได้ หรือว่ามัดใจโอเล่ไม่ได้ก็ต้องไปแบบยืมตัวนะครับ นอกจากนี้ครับคำถามเกี่ยวกับนักเตะที่กำลังจะเข้ามา จะมีนักเตะประเภทแบบอามัดเยโรหรือฟากุนโดเปเยสตรีไหม ซึ่งก็ต้องตอบว่าตอนนี้มีเพียงแค่คนเดียวครับ ก็คือคามาวิงกานะครับคามาวิงกาก็เป็นนักเตะที่แมนยูมีข่าวณปัจจุบันนี้เองนะครับ ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับ ในรายของโชราโชริทิเล่แล้วก็ฮันนิมาเมบรีเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นทีมชุดใหญ่ไหม มีโอกาสอยู่แล้วนะครับ แต่ว่านักเตะเนี่ยก็ต้องเก็บประสบการณ์ก่อนนะครับ ก็ต้องขัดเกลากันไปก่อนนะฮะ up level กันไปก่อนแหละนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลานะครับ อาจจะเล่นในชุด ยู ยี่สิบสาม ไป หรืออาจจะไปแบบปล่อยยืมตัวก็ได้ในช่วงระยะเวลานี้ครับ ก็พูดง่ายๆว่าต้องเก็บประสบการณ์ไปก่อนนะครับ แต่ว่ามีโอกาสขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่อยู่แล้วนะครับ เด็กมันมีของนะครับ ในรายของดีเนลสันครับ เอ็ม อี เอ็น ก็ตอบเหมือนเดิมนะครับ เรื่องของดีโน่เนี่ย เท่าที่ เอ็ม อี เอ็น ได้รับทราบข่าววงในมาเนี่ยก็คือ โอเลกุน่าโซชา น่าจะเลือกดีนเฮลสันเนี่ยเป็นมือหนึ่งในช่วงซีซั่นหน้ามากกว่าที่จะเป็นเดวิดเดเคอานะครับ ซึ่งเดเคอาเองก็ตอนนี้เรื่องของอนาคตยังไม่ชัดเจนนะครับว่าจะย้ายออกหรือว่าอะไรอย่างไร แต่ว่าทางโอเล่ก็เลือกแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เรื่องราวต่อมานะครับก็เป็นเรื่องราวของทางเอริกบากี้นะครับ ข้อมูลจาก เอ็ม อี เอ็น ก็ข้อมูลสุดท้ายก็คือเรื่องราวของดีโน่นี่แหละนะครับ แต่ว่า สำหรับเรื่องราวของทางเอริกบากี้เนี่ยมีรายงานจากอิลเทมโปนะครับ สื่อของอิตาลีครับรายงานกันออกมาว่าโรม่ากุนซือใหม่โดยโชเซ่เมนโยเนี่ยแสดงความต้องการ ที่จะดึงตัวเอริกบายี่ไปเสริมแนวรับนะฮะในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ก็เป็น นักเตะที่เคยร่วมงานกับโชเซ่เมนโยมาอยู่แล้วนะครับ แถมเอริกบายี่เนี่ยก็เรื่องของสถานการณ์เกี่ยวกับโอกาสการลงสนามเนี่ยยังไม่สามารถการันตีได้นะครับแมนยูก็มีข่าวว่าเตรียมซื้อแนวรับรายใหม่เข้ามาด้วยนะครับทำให้มีโอกาสย้ายทีมสูงมากๆนะฮะ ซึ่งในรายของแฮร์รี่เคนครับตามรายงานข่าว gossip จากฟุตบอลอินไซเดอร์เนี่ยก็เปิดเผยกันออกมาครับว่าแมนยูยังอยู่ใน list รายชื่อปลายทางของแฮร์รี่เคนนะครับ ถ้าเกิดแฮร์รี่เคนต้องการย้ายออกจากท็อตแนมสเปอร์ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ แต่ว่าแมนยูเนี่ยก็คิดว่าราคามันสูงเกินไปนะนะครับ คือแมนยูอย่างที่ว่ากันไปครับแมนยูสนใจแหละ แต่ว่าราคามันสูงเกินไปแล้วก็เงินช่วงของโควิดเนี่ย มันก็ลำบากมากๆนะครับในการที่จะจ่ายในราคาประมาณนี้ครับหนึ่งร้อยจนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์ได้ส่วนประเด็นปิดท้ายกันครับเป็นเรื่องราวของรูเบนเนเวสนะฮะตามรายงานจากเรคคอร์ดนะครับสื่อดังของโปรตุเกสเนี่ยรายงานออกมานะครับว่าตอนนี้อาร์เซนอลกลายมาเป็นตัวเต็งนะครับในการคว้าตัวรูเบนเนเวสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งมีการเข้าเจรจากับตัวแทนของวูฟแล้วก็ตัวแทนของทางเนเวสเกี่ยวกับการดึงนักเตะรายนี้นะฮะก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยทางเนเวสก็มีข่าวว่าแมนยูได้มีการเจรจาเบื้องต้นไปแล้วนะครับคือแบบกำลังพูดคุยกับนักเตะนั่นแหละถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวนักเตะรายนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าทั้งอาร์เซนอลแล้วก็แมนยูกำลังเปิดศึกนอกสนามกันอยู่นะครับก็ประมาณนี้ฮะนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ